ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Facebook ของมิวกี้นะคะ วันนี้มิวกี้ก็มีผลิตผลิตผลิตภัณฑ์ที่สามารถเอ่อ ล้างลำไส้หรือดีท็อกหรือช่วยทำให้เรา เขาเรียกอะไรอ่ะ ขับถ่ายง่ายนะคะ ก็คือตัวนี้ นี่นี่นี่ ไฟโตวี่นะคะห่อจริงๆแล้วเป็นกล่องสีเขียว อือฮึรูปก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยเนี่ย แต่เป็นกล่องนะ แต่วันนี้ไม่ได้เอามาด้วยเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด แล้วที่สำคัญ ทาก่อนนอนพรุ่งนี้เช้าเราก็จะปีดปาดมาก อือฮึ คืออันเนี้ยเวลาที่มิกกี้ท้องผูกหรืออะไรเงี้ยมิกกี้จะดื่มตัวนี้แล้วมันจะทำให้เรา เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนช่วยให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนี่ก็จะเป็นชงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้กลิ่นก็จะหอมเหมือนกีวีนี่ ทานง่าย
หรอ ไม่จริง ก็คิดว่าผมคุณสวย ไม่มีรังแคไง Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคที่มองเห็นได้สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และนี่พิสูจน์ได้ Head and Shoulders
อืม อืมมีเคี่ยวเลยไม่ใช่ เห็นไหมคะว่ามันทานง่ายแล้ว คือถ้าสมมุติใครที่อยากแบบทานนะคะ หรือแบบอยากได้ เอ่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เดี๋ยวมิกกี้จะทิ้งเอ่อไลน์กับเบอร์เอ่อไลน์กับเฟซอ่าไว้ให้นะ แล้วใครที่ถามกับมิกกี้ว่า ทำยังไงถึงจะขาว อืม เราทานตัวนี้ใช่ไหม เราดีท็อกไปประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันแล้วแต่คนนะคะว่าแบบอะไรยังไง แต่ของคือสูตรสูตรของตัวมิกกี้เองก็จะเป็น ล้างล้างอ่ะคือสิบห้าวันคือกินตัวเนี้ยทุกคืนสิบห้าวันติดกัน แล้วจะทานตัวนี้ต่อ นี่ มอเขาเรียกว่าอะไรนะมอสคอลลาเจนอ่ะฮะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย สีส้มๆนะ อืม นี่เราจะทานตัวนี้หลังจากที่เราอ่ะ ทานตัวเนี้ยทุกวันครบสิบห้า สิบ สิบห้าวันแล้ว แฟนมิวก็ทาน เออ ใช่ เพราะว่ามิวคิดว่าเขาเป็นคนที่ท้องผูกใช่ไหม เราก็ต้องหาสิ่งดีๆให้กับแฟนเรา แล้ว ใครที่แบบ เฮ้ย หล่ออีกเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ได้หล่อนะจ๊ะ ตัวนี้คือกินมาประมาณ อันนี้จะเป็นปีที่สองแล้ว อืม ยังไงก็ไปหาลองซื้อกันนะคะ และอะไรดีๆเราก็จะมานำเสนออย่าลืมนะจ๊ะ ตอนนี้เรียกว่ามอสคอลลาเจนนะจ๊ะนี่ กับ ไฟโตวี่ อืม ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย